โรคหัวใจโรคไตไม่ทานผักสด เรื่องของโรคหัวใจและโรคไตจึงเกี่ยวพันกับการที่เราจะไม่ควรที่จะรับประทานผักสดแล้ว คือการที่เราตกเป็นผู้ป่วยโรคไต หรือแม้เป็นโรคหัวใจก็ตามนะคะ ทั้งสองชนิดนี้เป็นโรคที่เกี่ยวพันกัน ยังไงเป็นโรคไตก็เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคหัวใจก็จะเป็นโรคไตในที่สุด เพราะฉะนั้นข้อห้ามสำหรับคนสองโรคนี้ก็คือเรื่องของแร่ธาตุ แร่ธาตุชนิดหนึ่งที่มีผล ต่อสองโรคนี้ก็คือโพแทสเซียม โพแทสเซียมนั้นเป็นแร่ธาตุหลักๆที่มีอยู่ในผักและผลไม้ มีผักหลายชนิด ผลไม้หลายชนิด ที่เป็น สารอาหารในกลุ่มของโพแทสเซียมสูง ซึ่งในผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงพี่เจี๊ยบขึ้นไว้ให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่ดูได้จากสีแดงสีเหลืองเข้มลงมานะคะ แต่ละชนิดจะมีโพแทสเซียมสูงไม่เท่ากัน เมื่อเราตกเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วนะคะ หรือโรคไตแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับประทานผักและผลไม้สด สดสดเนี่ยค่ะ ตัวดีเลย โพแทสเซียมสูงนัก วัดได้จากอะไรทุกครั้งที่เราไปเจาะเลือดนะคะ ตรวจที่โรงพยาบาลเราดูค่าโพแทสเซียมเลย ถ้าค่าโพแทสเซียมนั้นเกินจากมาตรฐานนั้น เราต้องหยุดรับประทานผักและผลไม้ ค่าโพแทสเซียมตัวนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จะมีผลต่อหัวใจ มีผลทำให้เกิดภาวะหัวใจได้ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นผิดปกติ และสุดท้ายก็คือหัวใจล้มเหลว นั้นถ้าเวลาที่เรานั้นตกเป็นผู้ป่วยแล้ว คนจะมักจะถามว่า อ้าว ก็ผักกับผลไม้ดีไม่ใช่เหรอ มีประโยชน์ใช่ค่ะ ดีและมีประโยชน์มากสำหรับคนปกติ แต่ถ้าเราตกเป็นคนที่ไม่ปกติแล้ว เรายังคงรับประทานอยู่ เราก็ต้องยอมรับในสภาวะที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราต่อไปให้ได้นั่นเองค่ะ ไม่มีใครห้ามเราได้ นอกจากตัวเราห้ามเราเอง ความรู้ต่างๆเราจำเป็นจะต้องมี เพราะเราตกเป็นผู้ป่วยแล้ว เราไม่ใช่คนปกติ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่ปกติสำหรับเรา เพราะเราเป็นคนป่วย นั่นเองจึงเป็นเหตุผลที่วันนี้พี่เจี๊ยบก็นำมาบอกกัน พอพี่เจี๊ยบเจอหลายท่านที่เป็นโรคหัวใจ สามีพี่เจี๊ยบก็ตกเป็นผู้หนึ่งที่เป็นโรคหัวใจ พี่เจี๊ยบก็ดูแลด้านโภชนาการ วันนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ แล้ว แข็งแรงมาก ยังเดินสายพานทุกวัน เพราะนั้นการที่พี่เจี๊ยบควบคุมแบบนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยสามีพี่เจี๊ยบก็ดื่มน้ำผลไม้ปั่น ดื่มน้ำผักปั่น นะคะ แล้วพี่เจี๊ยบก็พอมาเรียนรู้ในด้านของของโภชนาการ แล้วเรียนรู้เรื่องนี้ไปเรื่อยๆ พี่เจี๊ยบก็รู้ว่าเออน้ำผักน้ำผักปั่นผลไม้ปั่น มันดีและมีประโยชน์ก็จริง แต่ไม่มีประโยชน์แล้วสำหรับ แฟนเราที่เป็นโรคหัวใจงั้นเราห้ามพอเราห้ามเราหยุดเราหยุดไปร่างกายของเขาก็ดีอาการเหนื่อยอ่อนล้าเพลียก็ไม่มีอย่าลืมนะคะโพแทสเซียมสูงมันทำให้เรานั้นเพลียมีอาการอ่อนล้าหายใจไม่สะดวกหัวใจเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เต้นตุกๆขึ้นมาเคยไหมคะฉะนั้นหาทางป้องกันเถอะค่ะการป้องกันไม่ใช่การรักษา การป้องกันต้องอาศัยความรู้ที่เรามีแล้วเราพร้อมใจที่จะป้องกันแต่การรักษาทุกครั้งที่เกิดการรักษาร่างกายเราจะกลับมาไม่เหมือนเดิมจริงไหมคะฉะนั้นถ้าเรา พร้อมยอมที่จะรักษาเราก็ปฏิบัติตัวไปเลยค่ะนะคะแต่ถ้าเราไม่พร้อมแล้วเราไม่อยากรักษาแม้กระทั่งการกินยาพี่เจี๊ยบแม้กระทั่งการกินยาพี่เจี๊ยบยังไม่ยอมที่จะกินเลยไม่ใช่ไม่ยอมที่จะกินแต่ร่างกายเรามีปัญหาสุขภาพนะไม่ใช่แต่พี่เจี๊ยบร่างกายพี่เจี๊ยบไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพพี่เจี๊ยบพยายามที่จะทำตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองรับประทานยานั่นเองจึงเป็นผลที่ทำให้พี่เจี๊ยบนั้นได้ทำงานด้านนี้พี่เจี๊ยบนำสิ่งเหล่านี้ที่พี่เจี๊ยบดูแลและมีประสบการณ์ตรงนำมาบอกเล่ากันนะคะแล้วก็เรียนเพิ่มเติมจากมหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเพื่อนำสิ่งต่างๆความรู้ต่างๆมาบอกต่อกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะดีและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเพื่อนๆท่านใดที่ยังมีคำถามก็ฝากคำถามมาใต้คลิปหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะมาปรึกษาพี่เจี๊ยบเรื่องสารอาหารก็ติดต่อมาได้เลยตาม ไลน์ ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะวันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ